สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Forza Horizon ห้า กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาแต่งและจูนรถคันนี้ครับผม รถคันนี้นะครับผมเป็นรถคันใหม่ที่มาใน Festival Playlist ซีรีส์ล่าสุดนะครับผมเมื่อคืนนี้นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมนั่นก็คือ Audi เอส หนึ่ง นะครับผม นี่คันนี้ถือว่าเป็นตัวเต็ง Group B เลยนะครับผม ซึ่งรถคันนี้นะครับผมเป็นรถที่ได้จาก Festival Playlist ในฤดูร้อนนะครับผมเป็นซีซั่นล่าสุดนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็สามารถไปทำกันได้นะครับผมเก็บสะสม point ให้ได้ ยี่สิบ point นะครับเพื่อที่จะมาแลกรถคันนี้นะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาแต่งและจูนรถคันนี้ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เรามาดูในส่วนของแต่งกันก่อนเลยนะครับผมเรามาเริ่มจาก conversion กันนะครับผม conversion นะครับผมเครื่องยนต์ไม่เปลี่ยนนะครับผมอันนี้ใส่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น Aero and Appearance นะครับผม Aero and Appearance อันนี้ผมใส่เป็น Red Front Bumper และ Red Rear Wing นะครับสาเหตุที่ผมใส่เนี่ยก็เป็นการเพิ่มค่า Handling นะครับแล้วก็ปลดล็อกตัว Downforce Tuning นะครับอ่าทำให้รถเลี้ยวง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นยางและแม็กนะครับผมยางและแม็กผมใส่เป็นยางออฟโรดนะครับ ยางออฟโรดนะครับผมเป็นรถแรลลี่นะครับ ยางหลังเป็น สองร้อยเก้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับยางและแม็กนะครับ ต่อไปจะเป็น Drivetrain นะครับผม Drivetrain ผมใส่เป็น เกียร์ Race นะครับผม ใส่เป็นเกียร์ Race เพื่อเป็นการปลดล็อกจูนเกียร์นะครับผมประมาณนี้ Differential เป็นออฟโรดครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็น Platform and Handling นะครับ Platform and Handling ใส่เป็นเบรกระดับ Race นะครับอ่า ต่อไปจะเป็นเครื่องยนต์นะครับผม ใส่เป็น Red Fuel System Ignition นะครับ Camshaft Piston ครับผม เป็น Engine Block และก็วาล์วและก็ตัว Turbo ครับผม จะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดู stat กันนะครับผม stat จะเป็นประมาณนี้ครับผม แรงม้าจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม แรงม้านะครับ แรง torque อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับผม speed เจ็ดจุดหนึ่ง Handling หกจุดเจ็ด Acceleration เก้าจุดหนึ่ง Launch แปดจุดสอง Braking แปดจุดสอง Off-road แปดจุดหก นะครับผม อ่า คันนี้นี่เป็นรถแรลลี่แบบเต็มตัวเลยนะครับผม นี่ คือถ้าเป็นรถแรลลี่คลาส เอส หนึ่ง เนี่ย คือ Handling และ Speed เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ หก นะครับผม ควรจะอยู่ที่ประมาณ หก นะครับ ถ้าเป็นคลาส เอส หนึ่ง นะครับผม แต่ถ้าเป็นคลาส A ควรจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นะครับผม Handling อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเป็นรถคลาส A นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับสำหรับตัวผมนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมเอามาจากตัว Ford Hoonigan อาร์ เอส สองศูนย์ศูนย์ Evo นะครับผม เพราะว่า handling มันจะต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ หกจุดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับของแต่งของ Audi เอส หนึ่ง นะครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Tuning Setup นะครับผม เราไปดู Tuning Setup กันเลยครับผม ในส่วนของตัว Tuning Setup นะครับผม ลมยางหน้ากับลมยางหลังจะเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับผม ต่อไปเป็น Gearing นะครับผม อันนี้ผมปรับ Final Drive เป็น สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับ เหตุผลที่ผมเนี่ยปรับ Final Drive ไปทาง Acceleration เยอะเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมอยากให้มันเน้นรอบไวๆนะครับผม ส่วนใหญ่ในคลาส เอส หนึ่ง เนี่ยรถแรลลี่เนี่ย ความเร็วโดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ จะไม่เกินประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะครับ ผมเลยจูนเกียร์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ให้มันไม่เกิน สามร้อย นะครับผม อ่า ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็น alignment นะครับผม camber หน้าเป็นลบ ศูนย์จุดสาม นะครับ front caster เป็น เจ็ดจุดศูนย์ องศานะครับ ประมาณนี้ anti roll bar หน้า สิบหก หลัง ห้าสิบสอง นะครับ ประมาณนี้ สปริงนะครับผม หกสิบสามจุดแปด หกสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ride height เป็น ยี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับผม ประมาณนี้ Damping Rebound Stiffness นะครับผม หกจุดศูนย์ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับผม ประมาณนี้ Bump Stiffness สามจุดศูนย์ นะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม Aero นะครับผม อันนี้ปรับไปทาง Cornering ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ นะครับผม ผมไม่ปรับสุดเพราะว่าถ้าปรับสุดนี่รถมันจะปัดมากนะครับผม ผมก็เลยปรับไว้ประมาณนี้ ให้มันปัดนิดนึงนะครับ ต่อไปเป็นเบรกนะครับผม เบรกผมจะเอาประมาณสัก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ตัว pressure ปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ differential เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ต่อไปจะเป็น balance นะครับผม balance เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อาจจะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ tuning setup ของ Audi เอส หนึ่ง นะครับผม อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามจริงๆกันนะครับผมว่าในสนามจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เรามาดูกันในสนามแรกกันนะครับผม let's go มี Exomotive Exocet อื้อหือมี Porsche โห Exomotive เยอะเหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้ ไปครับผม นี่เกียร์หกและไวมาก เนี่ยแป๊บเดียวจะสามร้อยและไวมากนะครับ เห็นไหม แรงด้วยรถ โห นี่เห็นไหมมันจะปัดนิดนึงนะครับผม ต้องใช้ความสามารถในการคุมรถนิดนึงนะครับ คันนี้ ปึ๊บ โอ้โห ดีครับผม ไปครับไปครับ มี Ford Escort มี Ford Escort ด้วย Ford Racing Puma ฮะแซงไปครับผม มี Corsi ด้วยครับด้านหน้า เนี่ยแป๊บเดียวขึ้นมาที่สองและไวมากนะครับภายในเวลาสี่สิบวินะครับผม ตามมาครับผมแซงเรียบร้อยครับผม เนี่ยเห็นไหมมันเลี้ยวง่ายมากนะครับผม อันนี้ผมพยายามจะทำให้แบบมันเลี้ยวง่ายที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมรู้แหละว่าคนดูทุกคนอยากได้จูนรถที่มันขับง่ายๆนะครับผม ผมก็เลยพยายามจะแต่งให้มันขับง่ายที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้ ไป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  เนี่ยเห็นไหม เข้าโค้งง่ายมากนะครับ เป็นรถที่ได้จากกิจกรรมที่ผมมองว่าแนะนำเลยนะครับคันนี้ ใครที่อยากได้จูนก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับผมและอยากแต่งอะไรก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับผม เนี่ยเห็นไหมโหแป๊บเดียวทิ้งห่างแล้ว เกียร์สามครับตรงนี้ปึ๊บ ออกโค้งดีครับผม โหด้านหลังตามมาไม่ทันแล้วอะ ขับก็ง่ายมากคันนี้ จริงๆก่อนหน้านี้ลองไปขับดูสักแป๊บแล้วแหละนะครับโหขับง่ายมากคันนี้ แถมเร็วอีกต่างหาก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าออกโค้งดี ดีไปหน่อย นี่แหละตัวตึง Group B ตัวตึง Group B อย่างเอาอ่ะคันนี้ นี่ว่าจะเอาคันนี้ไปเล่นในไอ้นี่ซะหน่อยไอ้ Rally Adventure นะครับ Rally Adventure เดี๋ยวจะมาตอนจบไอ้ซีรีส์นี้เนาะ จะมาตอนจบ Horizon Wild Takeover นะครับผม มาตอนซีซั่นสุดท้ายนู่นเลย ตอนจะจบซีซั่นเนี้ยนะครับเอ้ยไม่ใช่ ตอนจะจบไอ้ฤดูใบไม้ผลิอะนะครับผม อ่าเรียบร้อยครับโอ้โห ง่ายเกินคันนี้ ขับโคตรง่ายเลยนะครับผม โอเคจะเป็นประมาณนี้ครับผมกับสนามแรกนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามที่สองกันนะครับว่าในสนามที่สองจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันในสนามที่สองกันเลยครับผม มาดูกันในสนามที่สองกันนะครับผมโหรอบนี้เป็นตอนกลางคืนซะด้วยไปครับผมลุยฮะ let's go โห Ford Escort นี่ไปไวมาก เครื่อง วี แปด ซะด้วย วี แปด นี่ก็แรงเหมือนกันนะในรถแรลลี่อ่ะนะครับ ปึ๊บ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  ขึ้นมาที่เจ็ดโคตรง่ายเลยไปครับไปครับไปครับ ตามไปครับผมตามไป Exocet ด้านหน้าว่าไงโดนแซงเรียบร้อยแล้วก็ Racing Puma ครับโอ้โห Exocet สามคันเลยเหรอวะเยอะจังเฮ้ยอู่พลาด checkpoint โอ้โห รีวายรีวาย รีวายมาครับจังหวะนี้ปึ๊บไป ฮูนิแกนคอร์ซี่กับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม ฮะ แซง เรียบร้อยโดนแซงไปเออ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  อืมชนกำแพงไปอีก ไปครับผม อ่า ทิ้งห่างแล้วตอนนี้ เนี่ย ขับง่ายมากอ่ะ ผมก็ไม่น่าคิดว่าเวลาแต่งจูนแล้วมันจะขับง่ายขนาดนี้นะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ เบรกหน่อย อ่า ออกโค้งดีครับ ออกโค้งดี ออกโค้งดี โอ้แป๊บเดียวทิ้งห่างมาแล้วเหรอวะ ง่ายจัง นี่แหละสมกับเป็นตัวตึง Group B เลย ตัวตึง Group B ที่แท้จริงต้องคันนี้แหละนะครับ ไปไปไป โอ้ยโอ้ยชนรั้วชนรั้ว โอ้โห เสียความเร็วหมด เป็นรถที่ขับง่ายจริงๆนะคันนี้ ผมยอมรับได้เลยว่าเป็นรถกิจกรรมอีกคันหนึ่งที่ขับง่ายมาก อ่ะ ชนกำแพงไปหนึ่งทีอ่ะ ปึ๊บ ออกโค้งดีครับตรงนี้ ด้านหลังไม่มีใครตามมาทันเลยนะครับ ขับง่ายมากคันนี้ โอ้โห ง่ายเกินอ่ะคันนี้ วู้ฮู้ เรียบร้อยเข้าเส้นชัยไปนะครับผม โอ้โห ผมรู้สึกว่ามันง่ายมากเลยนะคันนี้ ขับก็ง่ายเร็วก็ง่าย เอาละครับผมในสนามที่สองจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามสุดท้ายกันเลยนะครับผมว่าในสนามสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันในสนามสุดท้ายกันเลยครับผม มาดูกันในสนามสุดท้ายกันนะครับผมรอบนี้มาในสนามแข่งจริงๆเลยแล้วกันนะครับ สนามแข่งรถแรลลี่ไป let's go โอ้ผมบอกเลยว่าสนามนี้ง่ายมากเพราะว่ามันมีแต่โค้งนะครับ และคันนี้ก็ถนัดด้วย ถนัดโค้งด้วยแหละ ไป วู้ฮู้กระโดด โอ้ย โอ้โห เสียความเร็ว ดีมา อ่า แซงได้เรียบร้อย เฮ้ย ได้ปะวะ มี Ford Escort มี Ford Escort กับ อาร์ เอส สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ด้านหน้า Racing Puma อ่า ตาม Racing Puma ไปก่อน กระโดดไปครับ จังหวะนี้ เกียร์หกไป ผมมองมันขับง่ายมากเลยนะ รถคันนี้ ขับไม่ค่อยยาก อันนี้ที่มันเร็วนี่ก็เพราะว่ามัน ผมใส่เป็นเกียร์เลสด้วยแหละ มันเลยเข้าเกียร์ไว แค่แบบเสี้ยววินาทีที่ผมมองมันก็มีผลเยอะนะ เกียร์เลสอะ ปึ๊บปึ๊บ ไปครับไปครับ จังหวะนี้ โอ้โห ดีโคตรมันเลยคันนี้ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนี่ ดังเหมือนกันนะคันนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ดีไปครับจังหวะนี้ เกียร์สอง เกียร์สาม เลี้ยวง่ายมากอะ โอ้โห ผมว่ามันเลี้ยวง่ายมากเลยนะคันนี้ เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมมองว่าแนะนำเลยอะ อุ้ย โอ้โห ชนกำแพงอีก <laughs> ชนกำแพงเฉยเลยนะฮะ เกียร์ห้าไปครับผม โห ตรงนี้เป็นโค้ง ด้านหลังไม่มีใครตามมาทันเลยอะ ผมว่ามันขับง่ายนะคันนี้ ไปครับ รอบสุดท้ายครับผม รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย ไปครับ ยาวๆ กระโดด วู้ฮู้ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ปึ๊บ ออกโค้งดี นี่ ออกโค้งดีมาก โอ้โห ด้านหลังไม่มีใครตามมาทันแล้วอะ รู้สึกเหงาๆมากอะนะครับผม Rally Adventure มาผมยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงดีเลยเนี่ยตอนเนี้ย เอาคันนี้ไปลุยดีกว่าเนาะ เอา Group B ไปลุย Rally Adventure <laughs> ผมว่าดีแหละ เอาคันนี้ไปลุยอะ ตัวเต็งเลยแหละ ตัวเต็ง Group B วู้ฮู้ ดีดมา ไปครับ ออกโค้งดีครับผม แล้วก็ถึงโค้งสุดท้ายอะ ปึ๊บปึ๊บ อ้าว โค้งดีครับ เข้าเส้นชัยไปครับผม เรียบร้อย อ้าว เกมค้าง อ้าว จบแล้ว เกมค้างเฉย เอาละครับผม สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมไปทำ Festival Playlist กันด้วยนะครับผม ทำให้ได้ ยี่สิบ point นะครับผม ถึงจะได้เป็น Audi S1 Quattro คันนี้มานะครับผม อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผม ผมบอกเลยว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ขับง่ายนะครับผม เอาละครับผม สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับผม อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับผม และในคลิปหน้าอยากจะให้ผมทำรถคันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผม ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม